อะไรก็อยากจะเป็นพี่เป็นน้องกับฉันทั้งนั้นนะจุดนี้แปลวเอาทำไมอันเล็กอ่ะอุ้ยอันนี้สวยมาก อันนี้แปลกสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกับกินให้ตัวแตกพูดเลยว่าวันนี้จะได้ยินเสียงแบบ ได้ยินปะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้แก้วมากับฝนที่แท้ทรูนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ คือพอจะกดถ่ายคลิปปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เห็นหัวข้อคลิปชื่อคลิปรูปปกนู่นนี่นั่นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้แก้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าพูดเลยนะ เปิดคลิปตอนนี้ยังไม่ได้แกะดู คืออยากจะมาแบบเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกับเซอร์ไพรส์มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นไหมแต่ว่าแก้วเนี่ยเป็นคนที่สั่ง Grab บ่อยนะ ก็คือคือเลื่อนๆแล้วล่าสุดก็คือเจอรูปน้องคนนี้นะคะสองคนตั้งคู่กันเขาเป็นเบอร์เกอร์ black pink ก็คือเป็นแบบ black and pink อ่ะก็เป็นแบบสีดำๆแล้วก็สีชมพูเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกก็เลยจะมากินนะคะ แค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก story เรื่องราวแค่นี้นะคะ เราก็ได้ทำการสั่งมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ระหว่างตั้งกล้องนู่นนี่นั่นนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัว black เนี่ยก็จะเป็นหมู แล้วก็ตัว pink อ่ะเป็นแซลมอน ราคาจะเป็นเซตเซตแรกอ่ะจะมีแบบอย่างอื่นคู่มาด้วย สองร้อยแปดสิบแปด บาท แล้วก็เซตสีชมพูเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ นี่อ่ะเปิดก่อนเลยนะคะ ให้ดูความตื่นเต้นสิ เพราะว่าวันนี้ฉันจะมาดูความแปลว เฟรนช์ฟราย มาสามเลยจ้ะอ่ะคนละถุงก็คือน้องรวมกันอยู่ในถุงนี้ ล่าสุดคือเรียกอาหารว่าน้องแล้ว อะไรก็อยากจะเป็นพี่เป็นน้องกับฉันทั้งนั้นนะจุดนี้ นี่นะคะมีหนึ่งชิ้น อุ้ยเห็นปะเนี่ยเอ้ย เราตั้งกล้องเตี้ยลงอีกนิดแป๊บหนึ่ง ล่าสุดก็คือแมววุ่นวาย อ๋อทำไมอันเล็กอะตอนแรกว่าจะแบบว่าแบ่งให้ฮอกิน ไม่แน่ใจว่าสามอันนี้ก็คือคนเดียวหรือเปล่า อ๋อ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นตัวแบบเป็นธรรมดา อันนี้ก็คือแบล็คพิงค์ของเราขอแกะให้ดูก่อนเลยละกัน ไม่มีอะไรมาก แป้งสีดำนะคะ แต่จะดูว่าอร่อยเปล่า จริงๆก็คือแกะกินได้เลยนะเนี่ย เพราะว่าเขาเน้นความแบบสะดวกสบายเนาะ น่าจะเป็นแป้งแบบ charcoal อะไรเงี้ยไหม เดามั่ว ขอประทานอภัยจริงๆ แค่เห็นว่าแบบเป็นแบล็คพิงค์ก็เลยแบบอยากลอง อุ๊ยอันนี้สวยมาก ของกินล่าสุดคือสวย นี่ สีชมพูวาเลนไทน์สุดๆนะคะวิน้องนิ่มมาก นี่ อันนี้เป็น black นะคะ ก็คือ black pink แค่นี้เลย แต่ว่าเซตเขาก็จะมีเฟรนช์ฟรายมาให้ ซึ่งตอนเนี้ยเฟรนช์ฟรายมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม ยังค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น แป๊บนะ ขอแป๊บหนึ่ง ขอจัดดีกว่า อันนี้คือลุ่มล่ามแขนเสื้อก็แบบ อืม แป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนอยากจะเป็นแบบสายกินที่เขาแบบว่าเอาโต๊ะสูงแล้วก็เอาตัวเตี้ยอย่างเงี้ยคือมันยากมากเลยอะไม่รู้ว่าแบบเนี้ยถูกไหมเสียงเสียงเป็นไร อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือที่เห็นนี่เฟรนช์ฟรายสี่ที่เราจะลองกินตัวเด่นก็คือ black กับ pink นะคะ ขออนุญาตนะคะ คือที่เด่นๆน่าจะเป็นตัวแป้งไหมว่าแป้งเนี่ยรสชาติเป็นยังไง ขอก่อนเลยเนาะ มีชีสนะคะ เบอร์เกอร์ปกตินะคะคือเป็นเบอร์เกอร์หมูชีสแป้งเนี่ยก็รู้สึกว่าเขามีความแบบนุ่มนะ แต่หมูเป็นแบบว่าสองชิ้นนะคะใช่ไหมเหมือนแบบสองชิ้น อร่อยนะคะ ลืมบอกว่าอันเนี้ยนะคือหนึ่งแถมหนึ่งเขาจะมีเซตนี้เป็นไก่ไก่ยาวๆแต่แบ่งเป็นสองอันแบบนี้นะคะ อร่อยอ่ะใครชอบกินเบอร์เกอร์ก็ต้องอร่อยอยู่แล้วแก้วก็ชอบนะคะ กินเร็วไปติดคอ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าแก้วเนี่ยตั้งโต๊ะถูกไหมคือแก้วดูเขาก็จะเห็นแค่คอกันมันจะได้เห็นอาหารหรือว่าต้องอาหารก็ต้องสูงแบบนี้ถูกไหม มันจะได้แบบเฮ้ยเห็นเห็นอะไรแบบนี้เอออยากเป็นแบบยูทูบเบอร์สายกินจริงจังอันนี้เป็น pink นะคะแซลมอนเนื้อแบบ ยุบยับยุบยับเลย กินจ้ะ แซลมอนทอดด้วยนะไม่ใช่แซลมอนแบบเฉยๆเป็นน้องมอนทอดแก้วชอบกินแซลมอนมาก หืมอันนี้แปลกมันเหมือนผสมอะ น่ะจะเห็นปะสีส้มๆมากๆก็คือน้องม่อนฝั่งนี้ก็เหมือนแบบเป็นแบบเอามาทำอะเป็นแผ่นๆตอนแรกแก้วคิดว่าแซลมอนทั้งแผ่น อุ้ยแซลมอนอร่อยอะแต่เฟรนช์ฟรายเนี่ยก็คือเยอะ เขาจะมีแบบชีสเยิ้มๆนี่ชีสเยิ้มมาก เห็นไหม หืม แก้วให้อันนี้แก้วรู้สึกถึงความแปลกใหม่คือแก้วอาจจะไม่เคยสั่งแบบแซลมอนด้วยแล้วแก้วชอบของทอดไงอันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูธรรมดาหมูไม่ทอดด้วยอันนี้คือทอดจ้ะ เห็นไหมให้ดูแบบชัดๆอะ ว่าจะให้ฮอชิมเดี๋ยวให้ฮอชิมแบบนิดนึง <laughs> จะบอกว่าคลิปวันนี้นะที่เพิ่งลงไปตอนถ่ายก็คือกินชาบูเพิ่งลงไปนี่ก็คือมานั่งกินอีกแล้ว อร่อยอ่ะ ชอบอันนี้อันนี้อันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะ จะเป็นแบบเซตอย่างเงี้ยร้อยห้าสิบเก้า กินอันนี้เพลินเลยอะสงสารน้องแบ็ค เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ถ้าใครที่เคยกิน Black and Pink แล้ว ลองเลือกทีมว่าชอบทีมไหน เออ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ใคร pink นะ ใคร black ส่วนตัวเนี่ย แก้วให้ pink นะคะ เลือกเลย แก้วเป็นคนที่เลือกข้าง เลือกแล้วนะคะ ส่วน black เนี่ยก็คือเบอร์เกอร์หมู ปกติ จริงๆก็อร่อยทุกอันแหละ แต่ว่าอยู่ที่แบบรสปากแต่ละคนว่าชอบอันไหน อันนี้คือไก่ทอด ล่าสุดนี้เพื่อนๆถามเข้ามาว่า แก้วเนี่ยสั่งอาหารกินวันละเท่าไหร่ เพราะว่าคือแก้วอะบอกเพื่อนๆใช่ไหมว่าเราอะจะทำอาหารมากขึ้น แต่ก็ยังสั่งอยู่ เอาจริงๆนะแก้วไม่ได้สั่งแบบบ่อยขนาดนั้นวันละรอบสองรอบแล้วแต่ <laughs> งงไหมก็แล้วแต่อาหารที่เราเลือก เช่น ถ้าเป็นอาหารปกติก็คือร้อยขึ้น ถ้าสองคนเนาะก็สองสามแต่ถ้าอาหารแบบเนี้ยก็จะแพงขึ้นหน่อย ก็จะเป็นห้า ห้าร้อยประมาณนี้ แต่ว่าก็ไม่ทุกมื้อ คือวันละมื้อเดียวแก้วส่วนใหญ่กินเต็มที่คือวันละมื้อเช้าก็คืออาหารตามสั่งแถวบ้านนะคะหอซื้อเฟรนช์ฟรายแบบเหี่ยวแล้วอะมันแบบมันไม่ร้อน ไม่ร้อนแล้วเพราะมันนาน โชว์ให้ดูทำไมรู้ไหม เห็นนิ้วนี้ไหม ใครเป็นมั่งคือบางทีอะแก้วไม่ได้ตั้งใจนะ แบบพอยกแก้วขึ้นมาก็คือ เห็นใช่ไหมว่าแก้วแอบกินไส้ในหมดแล้ว <laughs> ก็คืออาจจะพักแป้ง ให้ฮอได้เห็นว่า เฮ้ย เบอร์เกอร์สีชมพูเนี่ย นี่นะ แต่หมดแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ จบแล้วนะคะ แก้วขอเท่านี้พอ คือแก้วอยากมาลองว่า Black and Pink เนี่ยก็คือรสชาติเป็นยังไงนะ ส่วนตัวแก้วก็คือบอกได้เลยว่าเบอร์เกอร์ของ Burger King ปกติแหละทุกคน แต่ว่าเขาแค่มีกิมมิคที่เออมันดูแบบน่าสนใจ น่าแบบน่ากินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแก้วก็ยกให้ pink ทั้งใจ <laughs> ทั้งใจเลย Black เนี่ยสีดำอ่ะเขาจะมีเนื้อแล้วก็หมูให้เลือกนะคะ แต่เนี่ยก็เลือกหมูมาก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้แก้วเนี่ยกินอะไรลองคอมเมนต์เพราะนี่ นี่เห็นไหมคะ นี่อะไร เรามีโต๊ะสูงนี่ที่เห็นแค่คอแล้วค่ะ เออ <laughs> ตื่นเต้นไหม จริงๆมันก็มีตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วปะ แต่ก็ตื่นเต้นเป็นเพื่อนหน่อยละกันนะ อ่ะ วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย